สวัสดี สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กับผม Namefineter นะครับนะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันในช่อง2นั่นเองนะครับนะ ผมตั้งชื่อช่องว่าเป็น Namefineter TV นะครับนะ ก็ไม่ใช่ XD นะครับ เพราะว่ายังไม่ลงคลิปใช่ไหมครับ โอเคนะครับเราก็จะมาเล่นเกม Blockman Go นะครับ เล่นกันเลยนะครับ แล้วอ๋อขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผม บังเสียง โอเค มือชอบโดนเสียงอะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ผมจะโชว์ฝีมือของตัวเองนะครับ เพราะผมเป็น Namefineter คนเดิมแค่ไหนนะครับ Blockman Go นี่รู้สึกว่าจะเด็กจะเล่นเยอะนะ เอาจริง แล้วทีมของผมนี่น่าจะมีแต่คนกากแล้วนั่นเนี่ย ถึงมันจะมี skin เทพมาคนนึงก็เถอะ แต่ถ้า skin เทพก็ไม่ได้ช่วยเชียร์อะไรเขานะครับนะ ก็แค่ เหมือนเป็นคนเก่งแค่นั้นนะเลยครับนะ โอเคนะครับนะ ใครทนไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับ เออไม่ต้องข้ามไม่ต้องข้ามแล้ว เพราะผมอะจะรอ เอาสัก62ไม่ดิ พอละ พอแล้ว แล้วก็ซื้อนะครับ ซื้อเครื่องมือ กรรไกร อาวุธก็เป็นดาบนะครับ เกาะนี่ไม่ต้องเอาเนาะ เพราะไม่มีเกาะให้อยู่แล้ว บล็อกนี่สำคัญนะครับ กรุณาซื้อไป เอ้ย เอ้ย โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ต่อบล็อก โอ้ยเพื่อนตูนี่ก็โง่ อ๋อ โอเคนะครับนี่ผมต่อเองนะครับ โอ้โห เพื่อน ทีมกูจะ โอเค เครื่องมันลื่นนะครับ แต่มันอยู่ไหนกันหมด ไหนก็ฆ่าดีๆ ไหนฆ่าฉันฆ่าซะดีๆ นู่นนะครับ สีฟ้าอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ มันจะต เฮ้ยคนนั้นเป็นคนกากครับ กากขนาดนี้ฆ่ามันเลยครับ โอ้ โอ้โห กากมากเลยครับท่านผู้ชมมันตายไวมาก โอ้ยเมื่อกี้ผมตีเสียงไว้อีกแล้วขอโทษนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเสียงได้ยินก็ขออภัยนะครับ ไหม โอ้ยไม่มีให้ ไหนว่าพวกมันอยู่ไหน เฮ้ย โอ้ยเลือดน้อยครับไม่ต้องอะไรเลยนะครับนะ โอเค เข้าไปหยิบเหล็ก เยี่ยม ได้เหล็กมาได้เหล็กมา อย่าไปอย่าไป รอไปนะครับ ไม่ จะจดจะกด โอเคนะครับ ตอนนี้ก็5แล้วนะครับ5ทอง5 6ก้อนแล้วนะครับ ฮะ โลกนี้ช่างล่ม โอเค ทีมสีพวกเรามาเองนะครับโอเคลืมไปตอนนี้7เพชรแล้ว อัปเกรดอันเดิมนะครับ อาวุธเดิมนะครับ บล็อกเดิมนะครับ แล้วก็ไปกันนะครับ เฮ้ย มือ ทำไมวะ นู่นสีแดงแม่งกำลังต่อบล็อกอยู่ ต้องไปเกลียนมัน มันแม่ง เฮ้ย ยิ่งบักอยู่อะเมื่อกี้นี้ โอ้ย ไอ้ อ่อนว่ะ ผมไม่มีปัญญาไปสู้กับคน กากพวกนี้ได้เลย ไม่กากจริงๆนะเล่น bed wars เนี่ย โอ้ย นึกว่ามันจะกากแต่สุดท้ายแม่งโคตรโหดนะไอ เฮ้ย ทำไมนี่ดิ คือเราไม่ต้องไปสนใจอะไรเราไปฆ่ามันแม่งเลย ส่วนใหญ่แม่งจะใช้ เฮ้ยแม่ง มัน ได้มันมา ซื้อบล็อก โอเค ห้าวเหรอไอ้กาก แม่งผมมีแค่ดาบไม้นะ มันมีตั้งดาบเหล็ก มันแม่งเทพกว่าผมอะ แต่คือกากกว่าผมไอ้ตรงที่ว่าสู้กับผมไม่ได้ บอกใช่แม่งขโมย เลยโว้ย ใช่เกินไหม ขออีกรอบนะครับ รอบนี้ผมจะได้อะไรได้ไม้แผ่น6ก้อนก็ยังดีนะครับเอามาปกป้องฐาน เยี่ยมเลย มีดาบเพชรด้วยผมต้องการได้ดาบเพชร ซุ่ม อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ที่ผมเกลียดมาก เพราะว่าผมเคยแถวนี้เนี่ย ผมติดบั๊กอยู่ ผมไปบั๊ก อย่าแย่งอัวสิจ้า อยากได้ก็ไม่หยิบเอาเอง โอเคนะครับข้ามไปเลยนะครับโอเคนะครับ ก็ซื้อไปเลยนะครับ เย่เย่ โอ เค ได้ โอเค สงสารเพื่อนเนาะ โอ้ยแรก ปกป้องฐานแบบโง่ๆนะครับไม่ต้องใช้อะไรมาก เฮ้ยใครตีกูใครตีกู เฮ้ยผมได้ยินเสียงใครยิงอ๋อ ผมเห็นมันแล้ว ผมเห็นมันแล้วแป๊บนึงผมจะแกล้งมันนะครับโดยการแอบ ว้าว โอ้ได้เพชรฟรีด้วย อยากฆ่ามาเอยโน เอ้ยจะได้ผมได้ขาล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังจะมา เดี๋ยวผมจะซุ่มฆ่านะครับ โอ้โหมาขวางเลยแฮะ เฮ้ยทำไมมัน easy จังครับเนี่ยยังอ่อนอ่ะ เลือดผมแทบไม่ลดเลยไม่ลดเลย โอเค ยังจะมาอีก ถ้ามันมาอีกเดี๋ยวผมจะฆ่ามันเองครับ ผมลังเล เฮ้ยแต่ของแม่งให้กลับเพิ่มเยอะเลยเว้ยแม่ง ให้ทดแทนอะ แต่เมื่อกี้มันอะไรวะ เก็บมาตั้งนานเว้ย โลกที่ช่างล้ม โอ้ เมื่อกี้เงียบทำไมวะ ขอโทษนะครับที่เงียบเมื่อกี้นี้ โอเคเราไปต่อเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยังจะมาอีก โอ้ยเอ๊ะไอ้นี่แม่งยิงไม่หยุดเลยเฮ้ย เอาแม่งยังยิงกูอีก เชี่ยอะไรมึงเนี่ยโอ้เซนเซอร์คำหยาบไม่อยากเซนเซอร์ครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าคำหยาบเป็นเอาฮาเลยกัน อุ้ยของฟรีของฟรี อะฮิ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  อะชีชีชี เฮ้ยมีคนมาทำลายป้อมเรานะครับ โชคดีนะครับที่ผมเซียนการเดินข้ามอะไรพวกนี้ โอเค เอื้อทำเหี้ยอะไรกันในตรงนี้ โอ้ไม่กอด โอ้ my god โอ้เชียด โอ้เชีย ไม่น่าไหวนะครับเนี่ย ต้องซื้อแอปเปิลทองมากล่อมละ โอ้โหแอปเปิลทองเยอะจริงๆ กินเยอะๆนะครับถ้ามันมีประโยชน์ คุณก็ต้องกินด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะ นะครับโอเค มา กี่ปีกี่ปีก็ไม่รู้ละยังเตี้ยอยู่เหมือนเดิมเลย ปี โอเคนอกเรื่องกันพอแล้วเก็บเพชรแล้วไปกัน เปลี่ยนอ่ะ คือมันง่ายนะครับ โชคดีนะครับที่เรายังเหลืออยู่อีกคนนึง เราจะไม่ให้เพื่อนอันตรายนะครับ พอเถอะ งงว่ะ เฮ้ยงงว่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปนี้มีแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ